เพื่อนมันถามว่าอะไรวะ
แค่แค่จะ แค่จะให้เพื่อนโชว์เพื่อนดูเฉยๆครับ ไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะมีเอ่อคนเพื่อนถ่ายภาพออก
รู้ต้นตอไหมใครเป็นคนปล่อย
ไม่ทราบเลยครับ เพราะว่าพวกผมอยู่ข้างหลัง
แล้วถ่ายกันหลายคนเหรอ
ไม่ครับเพราะว่ามีมี
ไม่เราก็ต้องรู้ อ๋อพอเสร็จแล้วเราก็แชร์กันหรือไง
ใช่คือมันมันส่งเล่นในกลุ่มไลน์เพื่อนเฉพาะเพื่อนกันครับ
อ๋อคราวนี้เลยไปกันใหญ่เลย
ใช่ครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามีใคร
เนี่ย ต่อไปต้องระวังแล้วในเรื่องเนี้ย
ครับ
ไปเจอยังไงอะครับ แผ่นป้าย ตอนนั้นเราอยู่ตรงไหนอะครับ
เอา เอาวันวันวันนั้นผมไปอยู่ที่หน้าสถานทูตเยอรมันครับ แล้วขึ้นรถกลับมาที่พัก พอลงรถแล้วแล้วถึงเห็นว่าป้ายมันติดอยู่ข้างรถ
ที่พักตรงไหนครับ
ที่พักที่เอ่อบชตชดครับ
อบทตทตรงเอ่อสะพานควายนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นป้ายนี้ติดอยู่กับรถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็เอามาชู
ใช่ผมคือผมจะดึงดึงออกไปทิ้ง แล้วเอ่อเพื่อนเพื่อนที่มาที่หลังอ่ะ เห็นว่าผมดึงป้ายออกจากรถก็เลยอยากรู้ว่าเป็นป้ายอะไร ผมก็เลยช่วยเพื่อนดู
ก็ขนองกันนั่นแหละมันกันเล่นเข้าใจอะพวกเราผู้ชายก็บางทีเล่นกันแล้วแบบ
คืองี้คืองี้ ไอเนี้ยไม่ได้เล่น